สวัสดีท่านที่ชื่นชอบและรักต้นไม้ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับเฟิร์นชายผ้าสีดา ซึ่งเป็นเฟิร์นที่เลี้ยงไม่ง่ายครับ เขามีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย มีหลายท่านที่เชี่ยวชาญในการที่จะปลูกเลี้ยงและผสมพันธุ์เจ้าเฟิร์นชายผ้าสีดา ไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ แล้วเราก็ได้ลูกผสมใหม่ๆ มีเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่เจาะจงว่าเป็นชายผ้าสีดาพันธุ์ไหนนะครับ เพราะว่ามีหลากหลายสายพันธุ์มาก แต่เราจะมาทำความรู้จักแล้วก็ปลูกเลี้ยงไปพร้อมๆกันครับ เฟิร์นชายผ้าสีดา มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนี่เองมีอุปนิสัยชอบอากาศในประเทศไทยอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็จะเลี้ยงได้ง่ายพอสมควรถ้าเราเข้าใจเขานะครับ เรามาทำความรู้จักเจ้าเฟิร์นชายผ้าสีดา ลักษณะของเขาสักเล็กน้อยนะครับหนึ่งสิ่งที่เราต้องรู้จักเลยก็คือกลุ่มเฟิร์นชายผ้าสีดาเนี่ยเขาจะมีกาบที่เป็นลักษณะของกาบเหมือนคล้ายกับกาบหอยนะครับ หน้าที่ของใบหรือกาบในส่วนนี้นะครับ จะทำการปกป้องเหง้า หรือส่วนที่เป็นส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ ของเจ้าเฟิร์นชายผ้าสีดา ปกป้องไว้นะครับ ทีนี้ก็จะมีกาบขยายใหญ่อยู่เรื่อยๆ ในส่วนนี้จะไม่ทำหน้าที่ในการติดสปอร์เลย ส่วนตรงนี้ก็คือใบชายที่เราเรียกว่าชายผ้าสีดาเนี่ย ถ้าเรา close up มาใกล้ๆ เราจะรู้ว่าตัวเขาเองจะมีขนปกคลุมนะครับ สีขาวๆเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่โดดเด่นของเขาเลยนะครับ และใบในส่วนนี้ทำหน้าที่ในการที่จะติดสปอร์นะครับ บริเวณหลังใบ เมื่อมีอายุพอสมควรก็คือมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ตัวชายผ้าสีดาเขาก็จะติดสปอร์กัน ลักษณะของใบชายเนี่ยก็จะแตกออกไปเรื่อยๆ แล้วในธรรมชาติเนี่ยยาวได้เป็นเมตรเลยนะครับ ก็จะทำให้ทรงพุ่ม หรือชายใบเนี่ยที่ย้อยปกคลุมลงไป ก็จึงทำให้เขาได้ชื่อว่าชายผ้าสีดา หรือบางที่บางถิ่นที่ก็เรียกกระเช้าสีดา มีหลากหลายชื่อเลยนะครับในชื่อไทย สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมาจากการอยู่ใต้พุ่มไม้ใบบัง แล้วก็มีอากาศถ่ายเทได้ดีมากทำให้สองต้นนี้ที่เกาะอยู่กับต้นตองกวาว มีความงอกงาม แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีมากสำหรับการยึดโยงชายผ้าสีดากับตัวต้นไม้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นทองกวาว เราจะเห็นได้ว่าการใช้เชือกรัดเนี่ยก็เพียงพอแล้ว เพราะว่ากลไกตามธรรมชาติเขาจะยึดเกาะกับต้นต่อไปได้เอง ขอเพียงให้เรารดน้ำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รดเป็นประจำ พยายามรักษาสภาพความชุ่มชื้น โดยการให้น้ำเป็นประจำ แล้วในส่วนนี้ดีมากเลยครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีร่มทั้งวัน แล้วก็สามารถที่จะมีอากาศถ่ายเทได้ดีสำหรับต้นนี้อยู่กับต้นหูกระจง ก็จะได้เศษใบของหูกระจงที่ร่วงหล่นเป็นประจำทยอยหล่นลงมาในตัวซอกกาบใบก็จะค่อยๆย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นอาหารกับตัวเจ้าชายผ้าสีดาได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับกลุ่มเนี้ย ผมก็ได้มาประมาณสัก2 เดือนแล้วนะครับเขาก็มาจากการเพาะสปอร์ลงในกระเช้าแบบนี้เลยนะครับที่ผมตัดสินใจเลือกซื้อเพราะว่าผมเล็งแล้วจะมีต้นเล็กๆต้นใหม่ๆแตกออกมาตลอดนะครับต้นพระเอกก็คือต้นที่อยู่ข้างหน้าทุกท่านวันนี้ เราจะมา ย้ายพวกต้นเล็กๆพวกนี้นะออกมาแล้วเราก็จะใช้เจ้าแผ่นไม้เก่าๆนะครับอันนี้เป็นแผ่นไม้ที่หมดอายุในการใช้งานแล้วนะครับก็จะเอามาใช้ในการปลูกเนาะเพราะว่าในธรรมชาตินะครับเจ้าชายผ้าสีดาเนี่ยเขาเกิดขึ้นตามคาคบไม้ที่มีร่มไม้ปกคลุมแบบนี้นะครับแล้วตัวกาบของเขาเนี่ยบางชนิดพันธุ์ก็จะมีการยกและเปิดออกเพื่อรับเอาใบไม้ต่างๆเหล่านี้ก็ ผุพังสลายย่อยมาเป็นธาตุอาหารให้กับตัวเขาเจริญเติบโตงอกงามไปได้ดีในธรรมชาติตัวเจ้ากาบใบเนี่ยเขาก็จะแปะไว้กับตัวผิวของเปลือกเนื้อไม้สำหรับกิ่งนี้เนื่องจากว่าผมต้องการเอาไปขยายพันธุ์เขาก็แปะและแนบกับตัววัสดุปลูกที่เป็นกระเช้าเนี่ยที่เป็นพลาสติกอยู่แล้ว ผมก็ต้อง พยายามจะตัดเอาเขาออกมาเพราะไม่สามารถจะไปแกะออกมาได้นะครับเพราะถ้าแกะออกมาเลยเนี่ย ตัวเขาเองก็จะเสียหายได้แล้วก็โอกาสที่เราจะไป ขยายพันธุ์แล้วก็ ติดเนี่ย ก็จะยากขึ้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองเราจะยอมเสียกระเช้าไปบางส่วนเพราะว่าวัสดุปลูกเขาแน่นแล้วเราก็จะแงะๆเขาออกมานะครับ เนี่ยเป็นเง่าแน่นเลยขั้นตอนต่อมาผมก็เฉือนเนาะใช้มีดคมๆนะครับเฉือนเข้าไป นะเพราะเนื่องจากจะมีรากที่เดินเต็มกับวัสดุปลูกที่รองรับเขาไว้อยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็จะผสานกับต้นใหญ่ๆเราก็จำเป็นจะต้องเฉือนเขาออกมาผมก็ได้แล้วเนาะผมก็จะแงะออกมามีการใช้ปุ๋ยละลายช้าดูแลเป็นอย่างดีเลยทีนี้จะมีบางส่วนที่ติดอยู่เนาะ ผมก็จะตัดออกมา อยากให้ท่านดูข้างหลังเห็นไหมครับตัวกาบใบเนี่ยเขาก็จะ แนบกับตัววัสดุปลูก นะแล้วก็เรียงซ้อนทับเป็นชั้นแบบนี้แหละ ทีนี้ผมก็จะตัดเอาบางส่วนออกอีกหน่อยนึง เพื่อให้เขาแนบกับไม้ให้ได้มากที่สุด ได้แล้ว เนาะ ด้านหน้านะครับแท้แดแบบนี้ เราก็จะนำไปวางบนแผ่นไม้ แบบนี้ เพื่อเป็นการจำลองธรรมชาติให้เหมือนกับเสมือนว่าเขาติดกับตัวเปลือกไม้ในธรรมชาติครับ อยากให้ท่านดูวัสดุปลูกที่เราเห็นก็คือเขาก็ใช้ตัวกาบมะพร้าวสับเนาะ แล้วก็ตัวขุยมะพร้าวอันนี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการเจริญเติบโตของชายผ้าสีดา เมื่อเศษพืชผุพังลงไปเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะกลายมาเป็นอาหารให้กับชายผ้าสีดาเนาะวันนี้ผมก็จะใช้พีทมอสใส่ลงไปก่อนรองก่อน แล้วเราก็จะวางแปะลงไปแบบนี้นะครับ อันดับแรกผมก็ใช้เชือกฟางนะในการมัดเขา มัดสัก2จุดนะครับ ที่จริงถ้าท่านอยากให้สวยๆก็ใช้เอ็นในการมัดก็ได้ ผมจะมัดพยุงไว้ก่อนเนาะแล้วก็อีกอันนึง มัดจากด้านบนรัดด้านบนไว้ ถ้าอยากให้สวยงามก็ใช้เอ็นนะครับนี่ผมจะเริ่มมัดเอาจริงแล้วนะครับ ผมก็จะมัดอย่างนี้นะแล้วก็จะขอพลิกกลับให้ท่านดูนะครับนะอย่ารัดตึงจนเกินไป ให้เขาเอาแค่พออยู่พอ เอาแค่พออยู่พอ ทีนี้ด้านล่างผมก็จะขยับใหม่ละผมก็จะพยายามสอดไปด้านล่างสักนิดนึงผมจะยกเขาตัวเขาเองขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็สอดลงไป เพื่อไม่ให้ทำร้ายกาบใบที่ยังทำงานทำหน้าที่ปกป้อง ตัวเหง้าหรือรากอยู่ แล้วก็พลิกมาด้านหลังครับ เนาะ แล้วค่อยๆผูก มัดไป อย่าแน่นจนเกินไปนะครับ เอาแต่พอให้พออยู่นะครับไม่งั้นจะเป็นการทำร้ายต้นเขามากเกินไปนะครับปกติเราผูกตึงๆมันก็จะหย่อนพอดีแหละครับพอตอนช่วงรัดเนาะ ได้แล้ว นี่ก็ได้แล้วหนึ่งต้น ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเขาไปผูกเนาะหรือไปแขวนนะครับในช่วงรอเวลาไม่จำเป็นต้องไปติดกับต้นไม้เพราะว่าเรามีแผ่นไม้ซึ่งเปรียบเสมือนเปลือกไม้ในธรรมชาติอยู่แล้วผมก็จะใช้ตะปูตอกลงไปแล้วก็เอาลวดแขวน เกี่ยวเข้าไว้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงครับเราก็ใช้ การต่อตะปูลงไปสักเล็กน้อยนะครับพอยึดนะครับไม่ให้หลุด ตรงนี้ ใช้ลวดแขวนเกี่ยวลงไป แบบนี้ พอ ลวดมีขนาดเส้นเบอร์ที่ใหญ่มากก็จะมัดยากแล้วนะครับก็ พยายามอย่าใช้มือเนาะใช้คีมนะครับในการมัดมันลงไปลองจับดูสักนิดนึงว่าเขาอยู่ไหมแล้วก็งอลวดแขวนด้านบน สำหรับการเอาไปแขวนต่อนะผมก็จะเอาไปแขวนสมมติว่าลองแขวนไว้ก่อนชั่วครั้งชั่วคราวก่อนตรงนี้ทีนี้อยากให้ท่านดูต้นนี้เนื่องจากว่ากิ่งเขาใหญ่ ตัวต้นเนี่ยเขาค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็ชายผ้าเริ่มมาแล้วผมก็ใช้ไม้เก่าๆเหมือนเดิมเลยแนวคิดก็คือจำลองสภาพธรรมชาติให้เขานะครับแล้วเราก็ เอาตาข่ายที่เป็นตาข่ายเอ็นแบบนี้นะครับหุ้มเข้าไว้ก็จะทำให้เขายึดติดได้ดีขึ้น แล้วผมก็จะใส่วัสดุปลูกอย่างเช่นกาบมะพร้าวสับแล้วก็หยอดเจ้าปุ๋ยละลายช้าลงไปนะครับก็จะ ทำให้เขาเติบโตได้ระยะยาวนะครับสำหรับการดูแลเฟิร์นชายผ้าสีดาก็ง่ายมากพยายามจำลองสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของเขาให้ได้มากที่สุดประการที่1ครับ ในการปลูกให้ท่านปลูกกับวัสดุที่สามารถย่อยสลายออกมาเป็นประโยชน์กับเขาได้เนาะแล้วก็สามารถเก็บรักษาความชื้นที่ดีพอสมควรในที่นี้เราก็ใช้กาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวสับเนาะแล้วก็นำไปติดกับไม้ประการที่2ครับท่านต้องนำเขาไปไว้ในพื้นที่ร่มไม้ใบบังแบบนี้ที่มีการหลุดร่วงของเศษใบไม้ตามธรรมชาติให้เขาได้มีโอกาส ได้รับใบไม้ที่ร่วงหล่น ลงมาในซอกกาบใบต่างๆเหล่านี้นะครับเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอันนั้นคือ ประเด็นที่2ประการที่3ครับเรื่องของการแขวนหรือการติดตั้งเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงทิศทางการแขวนไว้ในทิศทางที่ได้รับแดดบ่ายโดยตรงเพราะว่าในสภาพธรรมชาติเขาก็มีการที่จะไปติดตามคาคบไม้นะครับในการปลิวไปตามธรรมชาติเนี่ยไปติด ในพื้นที่ได้รับแดดบ่ายเหมือนกันแต่เขาก็จะฟุบลงนะครับในช่วงฤดูแล้งแล้วก็งอกเติบโตใหม่แต่สภาพที่เราควบคุมเขาได้เราก็ไม่ควรจะต้องให้เขาไปฟุบลงเราอยากเห็นชายผ้าที่สวยงามของเขาตลอดทั้งปี เราพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่เหล่านั้นในการที่จะเอาเขาไปแขวนไว้อันนี้อย่าไปเอาไปแขวนไว้ในพื้นที่รับแดดบ่ายนะครับประการที่4ครับ ในการที่จะรดน้ำเขาก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามรักษาความชื้นเขาให้ได้ตลอดทั้งวันถ้ามีเวลาในการที่จะรดน้ำเช้ากับบ่ายก็จะดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งที่มีความเร็วลมค่อนข้างสูงอากาศค่อนข้างแห้งมากเนื่องจากความชื้นสัมผัสในอากาศน้อยการพรมน้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันจะช่วยรักษาความชื้นของเขาได้ถ้าชายผ้าสีดาตรวจจับได้ว่า ความชื้นไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะเริ่ม ทิ้งส่วนที่เป็นชายผ้าของเขาก่อน แล้วก็ตัวกาบใบก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งลงเรื่อยๆแต่ไม่ตายเขาจะกลับมาใหม่ในฤดูฝนในตามธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเลยถ้าเราอยากให้ชายผ้าเขาอยู่กับเรายาวๆก็จำเป็นจะต้องรดน้ำให้เพียงพอนะครับรักษาความชื้นเขาไว้ให้ได้แนะนำนิดนึงครับในกรณีที่ท่านกังวลว่าจะไม่สามารถรดน้ำให้เขาได้อย่างเพียงพอผมก็แนะนำว่าให้ท่านติดตั้งระบบรดน้ำที่สามารถสเปรย์ฝอยๆได้เป็นช่วงระยะเวลาตลอดทั้งวันอันนี้จะเป็นเรื่องที่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ และประการสุดท้ายสำหรับการดูแลชายผ้าสีดา สิ่งที่ควรจะต้องทำเสมอก็คือถ้าเป็นไปได้ถ้าใบไม้ร่วงหล่นไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยให้เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปบริเวณกาบใบด้านบนนิดหนึ่งทำให้เขาเจริญเติบโตออกใบ ยาวได้ดีขึ้นนะครับ ในธรรมชาติชายผ้าสีดาคือต้นไม้ที่ชี้วัด แสดงถึงความชุ่มชื้นของภูมิประเทศในเขตนั้นสำหรับสวนของท่านท่านมีชายผ้าสีดาอยู่แล้วปลูกเลี้ยงได้งอกงามดีเขามีชายใบที่ยืดยาวก็แสดงว่าพื้นที่สวนนั้นเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ประเภทเฟิร์นและชอบร่มเงาร่มไม้ใบบันแสดงถึงความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีทีเดียวสาระดีๆสำหรับท่านที่ชื่นชอบต้นไม้เราจะได้รับข้อมูลในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างถูกต้องและที่สำคัญปลูกเลี้ยงต้นไม้ อย่างถูกใจอุปนิสัยของเขา เชิญชวนให้ท่าน Subscribe ไว้นะครับ ท่านจะรับข้อมูลเหล่านี้เป็นประจำ และที่สำคัญท่านจะได้รับข้อมูลเหล่านี้ก่อนใครเพียงท่านกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ข้อมูลและสาระดีๆจากมือเย็นจะส่งตรงถึงท่านเป็นประจำเช่นนี้ ทุกสัปดาห์เลยครับ และสัปดาห์หลายๆตอนติดตามมือเย็นไว้นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้มือเย็นลาไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สำหรับใบชายเท่านั้นนะครับที่จะมีติดสปอร์เท่านั้น แต่สำหรับใบที่เป็นใบกาบด้านบนนะครับ ซึ่งแต่ละพันธุ์ของชายผ้าสีดาก็จะมี ลักษณะที่แตกต่างกันไป อันนี้จะมีลักษณะเหมือนเขากวางนะครับ ก็เลยจะทำให้เขาได้ชื่อนี้ด้วยนะครับ ว่าเขากวาง